ทีหลังจะไปแตงโม
เออ
ก็
ล่ะวันที่สิบหกนู่นแหละ
วันที่สิบหกเราก็จะไปช่วยงานเนาะลุงวัน
ช่วยทำกับข้าว
งาน
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่นะคะ รอเดินทางกับจำปาดงนะคะ แต่ว่าอันนี้ตลาดน้อยนะคะ ที่สามแยกนะคะขายหน่อไม้นะคะ
นี่นี่นะคะแม่ดาเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
พูดเก่งเลยนะคะ
นึกถึงวันเก่าๆ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนะคะ
ใช
เราเที่ยง่มาเราก็ตำบักหุ่งเนาะแม่ถิ่นเนาะเที่ยงมาก็ตำบักหุ่งสู่กันกินนะคะ
ใช่ตำมะฮุง
เอฟ ซี ขายหน่อไม้ขายกล้วยอู้ยแม่ถิ่นค่อยเห็นอยู่ที่ตลาดเมืองสกลน่ะ
ขอบคุณค่ะ
วีละห้าบาทของเราน่ะ แถมฟรีก็มี
<laughs>
แต่ที่สกลสามสิบบาท
โอ้โห
ค่อยไปเห็นแล้วหือ
ซื้อไม่ได้
สามสิบบาทแล้วเนี่ย ของค่อยขายห้าบาท หรือบางทีก็แถม
ใช่ แถม
เนาะ
แต่ตอนนี้นะมันช่วงนี้มัน
เนี่ย ขายกล้วยนะคะ ขายกล้วยแต่ว่า
โอ้ กล้วยกล้วย
อันนี้ก็หวีละสิบบาทนี้ก็ถือว่า
โอเค
ราคาเป็นกันเองนะคะ พอซื้อพอหานะคะ เพราะว่ากล้วยหน้าแล้งบางทีมันก็แพงเนาะ
แม่ค้าเก่าแม่ค้าเก่าแม่ดา
แต่ว่า อันนี้เนี่ยถูกมากเลยนะนี่หวีใหญ่เนี่ยยี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะคุณวันนะคะขอบคุณมากมากนะ
กล้วยหวีใหญ่นะคะ หน่อไม้หน่อไม้มีแต่หน่อนางดินนะคะ หน่อขาวๆอ่อนๆตะอ้อตะแอะตะหักตะหักนะคะเพิ่งจะออกใหม่ๆนะคะนี่
แมนโอ้นะคะคุณโสพลสวัสดีค่ะ
เอาไปแกงนะคะพี่น้องเอาไปต้มกระแซบแกงกระแซบ
มาดูแม่ค้าเก่านะคะมาขายของ
หน่อไม้ถุงละเท่าไหร่นี่แม่ทิน
ถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท เอฟ ซี ไม่ต้องเดินเข้าป่า ให้ยุงกัดนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอา
เอฟซี ยี่สิบบาทก็พอกินแล้วนี่
จอบเอาเสียมไป
เดินขับรถผ่านมานี่ซื้อยี่สิบบาทนี่โอ้ยกินไม่หวัดไม่ไหวต้ม
โอ้โห ทั้งหน่อนางดินทั้งหน่อยาวก็ได้นะคะเลือกเอาได้
เออ หน่อยาวก็ได้ดูสิเนี่ย
ตามใจชอบนะคะยี่สิบบาททั้งนั้นเลย
จะเอาขาวก็มีนะคะ มีให้เลือกนะคะ จะซอบเตี้ยหรือว่าซอบยาวหรือว่าซอบขาวหรือว่าซอบดำมีสิทธิ์เลือกนะคะ เอฟ ซีเลือกได้เลยนะคะ
ดำก็มีด้วย
ดำก็มี
แค่ยี่สิบบาทนะคะ
นะคะเพราะว่า ยาวๆก็มี
เออแค่ยี่สิบบาท
ใครอยากอยากกินเยอะก็เอา
ตำข้างนอกขาวข้าง
นี่ถ้าใครที่บอกว่า
ไป
บอกว่าอะไรนะท้องผูกถ่ายลำบากถ่ายยากนะคะยี่สิบบาทค่ะเอาไปเลยเนี่ยยี่สิบบาทกินแล้วไหลจ้วกเลยนะ
ยี่สิบบาท
เอฟ ซี ไม่
จวกเลยเหรอท้องเสียน่ะสิ
อืมแซ่บมากเลยเนาะนะคะลูก
จวก
สุดยอดนะ
มะกอนะคะขอบคุณนะคะคุณบำรุงนะคะคุณบำรุงใจคำนะคะขอบคุณค่ะดีแล้วค่ะมีของมาขายมีเพื่อน
ตอน ตอนที่อยู่หน้าบ้านลุงนะ แม่ดาขายเป็นกระสอบกระสอบนะวันหนึ่งน่ะ เอามาเท่าไหร่หมด เอามาเท่าไหร่หมด
สนุกดีนะคะค่ะ
มาเท่าไหร่ก็หมด
จนแม่ดานั้นหยุดไม่ได้
ขายถูกด้วยขายดีร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะคุณวัน
ต้องรีบไปเก็บอีกนะเพราะว่ามันมันสนุกมากขายตอนนั้นน่ะ
โอ
เขาเรียกอะไรนะบักเซล
เนาะแม่ถิน
้
เหรอ
ฮะ
บักเซลหรืออะไร
เซลก็มีมักเซล
เอามาข้อ
บักข้อเหรอ
ก็มีอันนี้มักคอ
จ้าหมักแซวก็มีหมักแซวก็มีหมักข้อก็มี
มันมันกินรสชาติเป็นไง
ก็มันก็
รสชาติมันก็
แซวนะมันจะ
เปรี้ยวๆอร่อย
มันจะฝาดฝาดเนาะ
ฟาดฟาดนิดนึง
เราทำน้ำปลาหวาน
เปรี้ยว
แซว
อันนี้นะคะ อันนี้มะขามหวานนะคะมะขามหวานนะคะ
โอ้ย
อันนี้ไม่ต้องแกะไม่ต้องปอกนะคะเขาแกะให้แล้วนะคะพร้อมรับประทานได้เลยนะคะ
เรียบร้อยนะคะ
ผ่านรถขับรถผ่านไปผ่านมานะคะสามแยกนะคะ
อืม
แวะซื้อหากินนะคะ ระหว่างทางเดิน ถ้าอยากแกงปลาหรือว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้สุ่มพี่น้องเอ
โอ้้ยฝุ่นแม่ค่ะเกาพี่น้องเอ้ย
ยนี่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  เรียบร้อยนี่ เปิดหรือว่าเอามีดตัด
ชวดเลยเนาะ
ล้างๆแกงได้เลยค่ะ
ว่า
อร่อยมากเลยนะคะหน่อไม้ดอง
ซื้อไปติดบ้านติดครัวเรือนไว้เก็บได้หนึ่งปีนะคะ
อืม
เอฟ ซี
ใช
ถ้าอยากแกงตอนไหนพร้อมตอนไหนก็
่
เอาไปแกงได้เลยนะคะ เราซื้อไปติดบ้านติดเรือนไว้นะคะ ติดครัวไว้นะคะ เพราะว่าบางทีเรายังไม่ทันได้อยากแกงเนาะเราก็ตั้งไว้มันก็ไม่เสียนะคะ
ดูแม่ค้าเก่าก่อนนะคะเอฟ ซี
เอฟ ซี เวลาเราจะแกงเมื่อไหร่นะคะ
เนาะปีไม่เสียนะขาวเหมือนเดิมขาวเหมือนเดิมนะคะขอบคุณค่ะคุณอะไรเนาะ
เราก็แกงนะคะเอฟ ซีอุ้ยสุดยอดเลยนะคะอันนี้ขวดเท่าไหร่คะนี่
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท เอฟ ซี ค่อยไปซื้อนะยี่สิบบาทนะอันนี้ถูกมาก
ห้าบาทนะคะ
อุ้ยเหลือตั้งห้าบาทนี่เหลือตั้งห้าบาทนะเอฟ
นะแม่ติ๋นเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซี เหลือตั้งห้าบาทนะโอ้โห ขาวมากเลยนะ กว่าจะไปหาหน่อไม้กว่าจะมาปอกกว่าจะมาฝาน
ฟัง นะคะขอบคุณจ้า
กว่าจะเอาลงขวดได้นะคะ เอฟ ซี มันไม่ได้เรื่องง่ายนะนี่ กว่าจะเอาลงขวดได้นี่โอ้
อืม
ย
เราต้องบังคับมันแล้วบังคับมันอีกนะมันไม่ยอมลงง่ายๆนะ
ความอดทน ความอดทนความขยันเนาะแม่ทินเนาะ
ป้าจุดหนุนค่ะ
อุ้ยแล้วยังมีอีกนะคะเอฟ
แม่เวอร์ค่ะยังมีอีกอันนี้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วของยายแตงโม
ซี นี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือหมกหมกฮวกหมอเป็นบอก
มกปีใส่หมู
ปีใส่หมู
อ๋อหมกหัวปีใส่หมูนะคะ เอฟ ซี คิดว่าหมกฮวกพี่น้องเพราะว่าสิเมาเบิร์ดทำแม่นหมกฮวก
แค่ถุงหมกละสิบบาทไม่ได้
ฮะ สิบบาท
บาทโอ
เออใหญ่
โอ
้ย
ๆเลยทำเย้อะนะ
ยสิบบาทพี่น้อง แค่ใบตองกับบ่ได้แล้วนี่นะ
อืมนี่เลย
ซิมแล้วแซ่บแซ่บคอย
โอ้ย ข่อยสิเมาซะดอกว่าวแล้วก็ได้
คอย คอยก็ซิมแล้วแซ่บ
เบิ่ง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 พี่น้องเอาไปกินแรงเนาะเอาไปเอาไปฝากไปตอนพี่น้องเฮาอยู่ทั้งพุ่น
แม่นแซ่บกระดอโอ้
โอ ยเบิ่งในเบิ่งใน
แซ่บเด้อแม่แม่ถินกิน
ย
อื
แล้วแม่เยอะกินแล้ว
กินแล้วแซ่บ
มหอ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 มหมกปีหมกปีเบิ่งข่อยสิเมาซะดอก
อืม
แต่ว่าหน่อไม้บ่เหมาดอกข่อยได้หลายแล้ว
แมน
มันแบกไปบ่ไหว
แม่นน่ะละโอ้ยนี่แม่ดาโอ้ยแม่ค่ะเก่า
ขอบคุณค่ะแม่ดา
แม่แม่ยังก็
กำลัง เล่าสนุก
แม่คำใสก็เหมาไปแล้วหนึ่งกระสอบนะคะ เอฟ ซี
ใช่นี่แม่ดาก็โอ้ถ้า
มันสิต้มบ่ไหว
อืม
นี่แหละค่ะ
เจ้าไม่เหมาหมดก็ไม่เป็นไรเด้อค่อยก็จะช่วยอยู่
อืม
เออ
เอาไปกินแรง
เจ้าก็จะช่วยบ่ก็ฉันก็แบ่งกันก็ฉันก็แบ่งกันก็ได้เอ้าข่อยเอาหมกหนึ่ง
ขอบคุณค่ะคุณปราณี คอยเอามกนึงก็ได้เจ้าเอาไปกินหลายคน
อืม เออเอาสองหมกขันก็ใส่เอาสองหมกเนาะเอาข่อยสิเอาหมกที่ข่อยแกะนี่ละ
จ้า เอาโลดเอามกใดก็บ่เป็นหยังดอกข้อยก็เสียเมื่อกิน
เอาเอาแบ่งกันจ้ะ
อืมบอก
เนี่ย
จ้า
เป็นหยังดอก
เบิดแล้วพี่น้องเหมาหมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วคอยว่าสิเอาอยู่เพราะว่า
อ่า ซื้อกันกินเองนี่แหละหมก
คอยเมื่อคอยก็
อืม
ไปเองนี่แหละ
จำเบะจำเบะแล้วก็อิ่มแหละค่ะขอบคุณนะคะคุณ
อุ้ยไปหอดกับ แกะกินเลยไม่ต้อง
ขอบคุณค่ะคุณวันนะคะคุณวานีนะคะโอ้ย
ต้องเมื่อย ส่วนหน่อไม้ก็อีกหน่อยก็เดี๋ยวค่ำๆจะหน่อยกับเบิร์ดพี่น้องเขามาจาก ให้จากสวนหรือว่ามาจากอีหยังเขาก็สิแวะ
อืม
จากทำงาน
ซื้อเหมา
โอ้ยเอา
มากลับจากทำงานเนาะ
เออเมื่อวานนี้ก็เก็บไปเข้าไปถึงผีภาษานั่นแหละก็มา
เหมือนกันเนาะ แม่แม่ดาเดี๋ยวเราเอาให้ยายแตงโมก่อนเดี๋ยวมันจะลืมเนาะ
ฮะ ฮะ
จ้า
ขายไปแล้วลืมได้
มา
มันไม่ใช่ว่าจะไม่ลืมได้
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ขายของกับยุทางนั่งทางนอน
อืมรับตังค์ ยายแตงโมรับ
เดี๋ยวจะเอาไป
ขาย
ตังค์
กินตอนเย็นเย็น
สารวิ่งไปนั่น สารสวิงวิ่งกะ
เออสารสลิงไปนั่น
มีคนเหมาแล้ววิ่งก็ได้เพิ่น
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่า
เนี่ย
อีหลี
คอยเอา อันจิ้งกบจิ้งหรีดนะสิบบาท
นะคะ ก็แม่ค้าเก่าๆนะคะ แม่ค้าเก่าๆที่เราเคยขายตลาดน้อยหน้าบ้านลุงนั่นแหละค่ะเนาะ
คอยสิเอาเมื่อกินแรง แม่ดาอัน
อันนี้ก็คือป้าแตงโมนะคะป้าแตงโมก็เป็นเป็นป้ามีศักดิ์เป็นป้าของแม่ดานี่แหละ
กินกับอันมกอันลวกหน่อไม้แม่ดานี่ล่ะ โอ้ยเว้าเป็นคักแม่ดานี่มาคอยเอาอีกในเด้อ
อืม
ป้า
คอยสิ
ป้า
แตงโม
ไปกินกับมก
นี่โอ้โห
เอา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 
มกอันนี้
แสดงว่าเป็นหลานนี่หลานนี่ทันป้าเหมือนกันเนาะนี่เนาะ
จ้า
เพราะว่ามันแซ่บ
ของข่อยสองห่อได้
สามสิบบ่
สองห่อ
จ้า
เพราะว่า
ห้าบาท นี่แหละค่ะนี่แหละ
สิบบาท
สิบบาท
สองห่อก็
ตอน เอาแปด
เออทำแปด
แม่นบ่ อ้าวขายเด้อแม่แม่ดามานี่โอ้ยได้ขายคักได้ขายดีเพราะว่าแม่ค้าเก่า
นะคะเอฟ ซีอืมโอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้
ค่ะแม่ค้า
เว้าเก่ง
อ
เก่า
เว้าเป็น
จะทำกับข้าวมาขายแล้วมั้งแบบเนี้ย
โอ้ยมื้อนั่นน่ะ มื้อนั่นน่ะข่อยไปข่อยไปไปเอาบุญบ้านนั่นน่ะเนาะข่อยกับบ่ทันเห็นคันข่อยเห็นข่อยก็สิเหมาเป็นกระสอบนี่ละไปน่ะ
ทำกับข้าวมาขาย
แม่นเจ้าโอ
หาข้าวแกง้อ่ะทำข้าวแกงขาย
ย แม่นแม่นแม่นแม่ดามากอะเมาให้แล้ว
กำลังคิดอยู่
มันก็ม่วนแล้วเนาะเฮา
จะทำอะไร
มวน
ทำ
ก็อยู่
มวนค่ะ
ข้าวแกงขายเนี่ยคนผ่านไปผ่านมาแวะ
คันเฮาอยู่นำกันนี่ม่วนได้นี่
เฮาอยู่นำกันมาหลายปีเนาะเอ้า
คิดฮอดตลาดน้อยกกอกนะอุ้ยจังน้อยเจ้าก็ไปหาเฮ็ดมาแล้วเนาะเอามาบ่นู้นนี่เฮ็ดก็ยังอยู่ได้นี่จังน้อยก็ออกอีกแล้วเฮ็ดละโงก
คอยก็คิดฮอด โอ้ยมันเฒ่าแล้วข่อยว่าเสียวเมื่อแกงแรกคุณ
เออ
เข้า
ยังบ่ว่าแกงอยู่
นั่นๆเหลืออีกดอกนึงอ่ะอยู่หั่นน่ะ
นั่นแหละข่อยแช่ไว้มันขี้ดินหลายโพดอันนั้นจักมัน
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเฮ็ดเผิง มันคือดอกโลงแท้อ้าดเฮ็ดเผิงอีหยังนี่มาดอกใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย
ดอกหลงดอกใหญ่เนาะ
อีหล
นี่
ขอบคุณนะคะคุณรัชดาพรนะ
ี
อันนี้อันนี้เฮ็ดนานเฮ็ดเห็ดหอมนะเนาะแม่ถิน้
คะโอ้ย หอดแท แม่เจอเกิดแล้วบ่เห็นป้าดเนาะ
เห็ดหอมนะคะเอฟ ซี เอาไปปิ้งเอาไปป่นเอาไปแจว
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้
อันนี้เห็ดหน้าแร่หน้ามองนะคะ
อ
เอฟ ซี เห็ดหน้าแร่หน้ามองอุ้ยมีฮอดเห็ดปวกพี่น้อง
แม่นค่ะ เห็นไข่นะขายเบิดแล้ว
หุ่น ป้าดขาขาวๆนี่
โอ้โห
ขาขาวๆขายาวๆเลยนะเนี่ย
อ๋อ
เอาไปเลยของ
ขา
อันนี้มัน
ก้อยนี่
ขาวๆกับ
ขาซุป
แหละเก็บ
โอ้
ตา
พอไหว
มา
เนี่ย
โหขาขาวๆอีหลีพี่น้อง
ป้าด
ขาซุปตา
ป้าดโอ้
มาเจอแม่ดาเนี่ยโอ้ยเนาะ
โห
ข่อยละขึ้นหอดเจ้าอยู่ข่อยก็ว่า
อ่า
นั่นละ
สิไป
ข่อยก็คิดฮอดเจ้าคือเดียวนั่นละคือคือกันนั่นละ
เว้าแวะแวะอยู่พุ่นละ
โอ้ยแกงร่วมมิตรพี่น้องเอ้ยนี่แหละสุดยอดแซ่บ
ขาคู่ขาไม่ได้ไม่เจ้ย
จังน้อยก็เฮ็ดละโงกออกอีกแล้ว
คู่ขากันเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกัน
เนาะจังน้อยก็เฮ็ดละโงกออกอีกแล้วตำมะฮุ่งเนาะยามมื้อเที่ยงเนาะ
แม่นค่ะโอ้ยคุณรัชดาพรนะคะคิดฮอดคิดถึงคือกันเนาะ
ตอนเที่ยงเราก็ตำส้มตำนะคะ แม่ถินก็เอิ้นเอาพี่น้องนะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาขายหน่อไม้ตลาดน้อยตลาดน้อยเฮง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 หมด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 อ่ะ
มาเด้อมาเด้อพุ่น หมดหมดหมดเกลี้ยงขายเกลี้ยงขายง่ายขายได้โอ
หมดเด้อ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 หมดหมดหมดหม้ด
นี่แหละค่ะแม่ดา
หมดเลย
มื้อนี้หมดแล้วนี่
ไปแล้วบ่นะ
บ่ทันคำก็หมดแล้วนี่
บ่ท่านคำกับเบิดแล
เดี๋ย้วเขามาเขาก็เหมาหมดเลยนี่ยกไปหมดเลยนี่
วเนาะ เอากระเมาเบิดนั่นแล้ว
แม่ดาเหมาให้แล้วนี่ประเดิมให้แล้ว
เฮาก็ได้ขายแล้วเฮาก็ได้แล้วนี่
หมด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 แม่คำใสก็ประเดิมให้แล้วหนึ่งกระสอบนะคะเหมาไปจำปาดงนะคะ
เดี๋ยวสิเอาเมื่อกิน แม่นค่ะ
หมดหมดหมดเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้คำอย่าให้มืดเด้อ
แม่นสิได้ไปหาไม้เนาะมื้ออื่นก็เอาออมแห้งไว้แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ไปอีก
เอ อสิได้ไปนอนพักเอาแห้งมื้อไปห้ามาอีกเนาะ
อ๋อ
แม่น
ไปตอนเช้าไปทำบุญทำบุญเสร็จแล้วก็ไปหาหน่อไม้มา
ทำบุญแล้วก็ไป
เออ
ขายเงินก็ได้ตังก็ได้
หา
เนาะอุ้ยสุดยอดเลย
ใช่ ได้ทุกอย่างเพราะว่าที่นี่นะคะ กว้างขวางนะคะ ตลาดโอ้โห
กว้างขวางตลาดโอ้ย
เอ๊ะ
นี่นะคะ ทางไปเตา
มันอยู่ตรงไหนเนา
เดี๋ยวค่อยก็จะให้
งอย
ะ
ลูกค่อยน่ะให้ลูกให้หลานให้ลูกสะใภ้ค่อยน่ะไปหาหน่อไม้มาขาย
นี่ เจ้าเจ้าบอกเข้ามาเลยมาขายด้วยกันมันจะได้โอ้ยมันสนุกสนานไปเด้นี่
เออนี่นี่นี่ มาขายด้วยกันนะคะมี มีหมักหุ่งก็เอาหมักหุ่งมาขายมีกล้วยก็เอากล้วยมาขายมีหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มาขายหมักพร้าวห่าว
แมน
ดีกว่าอยู่ซื่อๆดีกว่าอยู่ซื่อ
คอยล้นเต็มดิน ฮะ
ของมันเยอะกับยัง
แม่นไหนดีกว่าอยู่ซื่อๆไหนหาเงินหาทองน่ะ
ก็หนึ่งสองสาม
อย่ามินเงินเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ให้จำคำไว้นะอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
คอยวาสนา
ตื่นเช้ามาให้ได้ก้าวทางหยามเลยเนาะให้ได้ก้าวทางหานะ
แม่ จ้ะ
นี่แม่ป้าแตงโมนี่ตื่นเช้ามาไปอะไรนะ
ตื่นเช้ามาทำกับข้าวเสร็จทำกับข้าวเสร็จก็ไปใส่บาตรใส่บาตรไปทำบุญก่อนแล้วก็กลับจากทำบุญแล้วก็ไปหาหน่อไม้มา
ไปวัด ทำกับข้าวไปวัด
มานั่งขาย
ขาย
ได้ทั้งบุญ
ได้ทั้งตังค์
ได้ทั้งเงิน
จ้ะ
แล้วก็อิ่มท้อง
แล้วก็สารบิงด้วย
ใช่
สบายใจ
ใช่
แล้วก็มีงานเสริม
ใช่
สารหวิง
สารหวิง
สารแหสารมอง
สาร เห
แม่
ขายไม่ได้ก็เอาไปซ่อนกุ้งซ่อนปูซ่อนปลาเนาะ
ใช
อู้ยสุดยอดเลยนะเนี่
่
สุดยอดนะแม่ดาเนี่ยโอ้โห
ย เนาะ
พูดเก่งพูดเก่งพูดเป็น
ไปแม่ทิน ไปถ่าเด้ออย่าลืมไปนอนน้องข่อยเด้ออาดปลากระป๋องเลย
ไป บ่เป็นหยังข่อยบ่ได้อันที่รับที่นอนของปลาคำใสกับมีอยู่เพิ่นว่าน่ะ
ดีแล้วเจ้ามีมีอะไรนะมีคนคุ้มครอง นั่นไงคนหล่อๆนั่งข้างหลังอ่ะ
เออไม่เป็นไรนี่นะป๋าเนี่ยเขามาประจำเขาลูกค้ามาวันนี้เขาก็เอาลูกค้ามา
เออ นั่นแหละ นั่นแหละไม่
หมด
อืม
ต้องห่วงอยู่กับป๋า
เนาะ กินข้าวอิ่มเลยนอนพักผ่อนสองคน
นอนหลับอยู่ ป๋าแดงมาปลุกเอา
ป๋ามาพอดีอ๋อนอนเนาะนอนขายเนาะ
เออ อยู่อยู่ อยู่กับป๋าไม่ต้องห่วงสบาย
ทำไมสบาย ป๋าแดงบอ
สบาย
สบาย
กว่าทำไมสบายขนาดนี
สบาย
สำหรับคลิปนี้นะคะ
้
อะไรสบายอะไรจะสบายขนาด
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
งานงาน
นี้
เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะจะเดินทางแล้วเนาะนี่จะเดินทางแล้วนะคะ
แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะป๋าแดงนะคะก็มา
โอ้ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะคะพระอาทิตย์
ใกล้ตกดินแล้ว
จะรับขอบฟ้าแล้วนะคะเราก็จะเดินทางแล้วนะคะเนาะ
ก็ เดินทางจากจำปาดงนะคะเราก็รอส่งแม่ดาป้าคำใส
ก็ ให้ให้ได้ขายหมดไวๆเด้อให้ได้กลับ
จ้า
หมู่ข่อยเมื่อก็
สา
สาธุสาธุสาธุ
ให้ได้คนมาเหมาเลยเด้อ
นะคะ
เดินทางปลอดภัยเด้
มันสิค่ำสิมืดจ้า
อ ไปก่อนเดี๋ยวจะไปที่หลังวันที่สิบหกนู่นแหละจะ
อยากอยู่ใกล้เด้
จ้า
ยัดปลากระป๋องไปกระเป๋า
หาพ่ออยู่โคราช
จ้าแล้วก็ไปนอนอัดปลากระป๋องด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่
เอ้
จะได้
ใช่
ยไก่พูดคู่
อุ่นๆ